สวัสดีบันทึกไทยในออสวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการที่ใกล้เข้ามาถึงอายุ 30 มัน so excited มาก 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 เพราะว่าอะไร มีความรู้สึกได้ว่าเป็นการใช้ชีวิตจนมากระทั่งถึงตอนเนี้ยอายุ 30 ปีแล้ว ก็ยังรู้สึกว่ายังตื่นเต้นอยู่ ยังรู้สึกแบบมีพลังในการทำอะไรต่างๆนานาอีกตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วก็ไม่เสียดายวันเก่าๆ หรือวันที่ผ่านมาเลยแม้แต่นิดเดียว จริงๆ ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาอยู่นาน หรืออยู่ต่อไปขนาดนี้ เพราะว่า 3 ปีแล้วที่ประเทศออสเตรเลีย วีซ่าแรกนักเรียน วีซ่าที่ 2 นักเรียน และวีซ่าที่ 3 ที่กำลังรออยู่นี้ เป็นการอุบอิบเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ทุกอย่างมันคลาดเคลื่อนจนเกินไป แล้ววันนี้จะมาพูดกับเพื่อนๆ เออไม่ใช่มาพูดกับเพื่อนๆว่าในการที่ก้าวเข้าสู่เลข 3 เนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวขนาดนั้นแก ซึ่งประเทศออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่ 2 ที่เลือกที่จะมา ประเทศแรกอาจจะเป็นประเทศที่เราเลือก แต่เพียงแค่เห็นแค่รูปภาพไม่ได้แบบศึกษาอะไรลงลึกขนาดนั้น แต่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยพอมาได้สัมผัสแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบธรรมชาติเอ่ยทะเลเอ่ยผู้คนบางกลุ่ม <laughs> หรือว่าสังคมมันไม่ได้ต่างจากประเทศไทยมากจนเกินไป เราเลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นสิ่งที่เราเลือกและถูกต้องที่สุดแล้ว มันเป็นแบบ right country ถูกปะวะ พูดถูกไหมเออ อะไรก็ช่าง เนาะ ซึ่งประเทศออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่ 2 ที่เลือกที่จะมา ประเทศแรกอาจจะเป็นประเทศที่เราเลือก แต่เพียงแค่เห็นแค่รูปภาพไม่ได้แบบศึกษาอะไรลงลึกขนาดนั้น แต่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยพอมาได้สัมผัสแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบธรรมชาติเอ่ยทะเลเอ่ยผู้คนบางกลุ่ม <laughs> หรือว่าสังคมมันไม่ได้ต่างจากประเทศไทยมากจนเกินไป เราเลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นสิ่งที่เราเลือกและถูกต้องที่สุดแล้ว มันเป็นแบบ right country ถูกปะวะ พูดถูกไหมเออ อะไรก็ช่าง เนาะ และบังเอิญมาเจอผู้ชาย ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจแล้วตอนเนี้ยอยู่ที่ออสเตรเลีย และที่สำคัญเป็นผู้ชายที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็น comfort zone มาก แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากกลับบ้านไปนอน เราอยากกลับบ้านไปอยู่กับแมว และเราอยากกลับบ้านไปกินข้าวกับเขา <gasps> อันนี้นอกเรื่องไปหน่อย โอเค อยากจะบอกว่าทุกคนที่หรือกำลังก้าวเข้าสู่เลข 3 ทุกคน มันคือการเริ่มต้น อีก step หนึ่งของชีวิต แล้ววันนี้อยากจะเข้าเรื่องสักที เพราะวันนี้มีทั้งหมด 3 วันนี้เลยอยากจะเข้าเรื่องสักที มีทั้งหมด 3 เรื่องที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆ ที่กำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน 1 เลย กินแอลกอฮอล์ก่อนพูดภาษาอังกฤษ อันเนี้ยไม่รวมเข้าไปใน <laughs> ข้อที่ 1 นะ ขอเป็น 0.1 แล้วกัน โอเค เรื่องที่ 1 คืออะไรรู้ไหม กินอะไรก็กินไปเลย แต่กินแบบพอดีนะ ไม่ได้กินแบบให้มันอิ่มจนจุกจนจะอ้วกขนาดนั้น อย่าทำแบบนั้น แล้วก็อะไรรู้ป่ะ หาอาหารเสริม เช่น โปรไบโอติก หรือวิตามินซี กินเข้าไปเหอะ กินเข้าไป เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะ ที่ 2 จริงๆ เรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือว่าทุกคนอาจจะไม่ชอบ แต่เนี่ยตั้งแต่รู้สึกได้เลยว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีสติและสมาธิมากขึ้น เนี่ยเป็นคนคิดมากมาก overthinking แต่การอ่านหนังสืออย่างน้อยวันละ1หน้า มันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราอยู่กับตัวเอง เราสงบ เราเย็นขึ้น เรารู้สึกว่าเราตึกตองไต่ตอง แล้วก็ตกผนึกความรู้สึกบางอย่างได้ ในขณะที่เราอ่านหนังสือ บางครั้งเราอาจจะแบบ รู้สึกว่ามันไม่เกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วว่ามันถ้าเราตกอยู่ในสมาธิ เราจะรู้สึกได้เองว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริง บางทีการอ่านหนังสือเนี่ยมันอาจจะลำบากหรืออาจจะยากสำหรับบางคน แต่แนะนำถ้าหากว่าคุณมีมือถือมีคอมพิวเตอร์ อย่างที่บอกติเนี่ยชอบใช้ ChatGPT ในการอ่านหนังสือมาก การค้นหาแบบบทความต่างๆ ที่คุณต้องการอยากจะรู้ มันก็จะสามารถช่วยให้คุณง่ายขึ้นในการอยากรู้อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น อย่างที่ 3 ที่อยากจะแชร์เพื่อนๆก็คือการเดินหรือการออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอ ในขณะที่เราเนี่ยมีแบบ powerful energy หรือแบบมี energy เยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่อยากนอน การเดินออกไปข้างนอก การเดินออกกำลังกาย การวิ่ง การใช้พลังงานกับการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันจะทำให้เพลีย <laughs> เพลียเราก็จะนอนหลับสบาย นอนหลับแซบ จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เป็นแบบรูทีนมากเลยนะ มันเป็นเรื่องที่แบบไม่ต้องมาพูดกัน แต่อยากจะให้ทุกคนเน้นย้ำว่าการที่เข้าสู่สภาวะ เลข3มันไม่ใช่เรื่องแบบน่ากลัวอะไร มันแค่แบบ กล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นตีอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีข้อจำกัดหรือมีเงื่อนไขมีกำแพงบางอย่างในชีวิตอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมมันจะมีกำแพงอยู่ทุกๆตารางนิ้วของการใช้ชีวิตที่ประเทศออสเตรเลียแต่เนี่ย เป็นจุดเริ่มต้น เป็นการที่ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเราก้าวเข้าสู่อายุ30เนี่ยตอนที่เรามาที่ประเทศออสเตรเลียครั้งแรกเนี่ยคือ ตอนอายุ27มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยบทเรียนที่เราได้เรียนไม่ว่าจะเรื่องของการทำงานการไปอยู่ในสังคมที่ต้องเรียนภาษาอังกฤษกับ เพื่อนๆใน Elite Course หรือการ take course ครั้งแรกในการเข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็มาเรียนอยู่ใน คอร์สของการเรียน Diploma แล้วก็ Advanced Diploma แล้ว step ต่อไป การเข้าสังคม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนไทยเพื่อนชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนก็ตามเราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นในการพูดในการออกความคิดเห็นเพราะว่าเราได้เรียนรู้สังคมนั้นๆมากขึ้นแล้ว แล้วก็ จริงๆแล้วคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่อยากจะให้กำลังใจในการที่คนเราเนี่ยไม่กล้าแบบยืนหยัดด้วยตัวเองหรือแบบ เหนื่อยกับการ ใช้ชีวิตในแต่ละวันอยู่อะไรเงี้ยบางครั้ง สิ่งเล็กๆน้อยๆในการให้กำลังใจตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีแม้ว่าแบบโอเควันนี้ set goal ไว้เลยนะว่าจะกินน้ำ1ขวด1ลิตรโอเคถ้าเราทำได้แล้วก็ ให้รางวัลตัวเองนิดนึง ในการกินเบียร์ไม่ใช่ แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่คนว่าคนเราเนี่ยเราจะให้รางวัลชีวิตกับตัวเองยังไง บางครั้งเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราคาดหวังกับความสามารถตัวเองมากเกินไปพอเรารู้สึกว่าโอเคเราสามารถทำได้มากกว่านี้เราก็จะไต่ระดับขึ้นไปอีก มันสามารถทำได้มากมากกว่านี้ ซึ่งคนเราเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ ต้องดีเสมอไปต้อง perfect เสมอไปแค่ทำสิ่งนั้นเป็นอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เห็นผลเอง ซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่จะ อายุเท่าไหร่ก็ตาม ซึ่งเป็นสิ่งที่โชคดีอีกเรื่องหนึ่งที่ตีได้รับคือตอนนี้คือแบบมีสังคมรอบตัวที่ดีเพื่อนที่ดี คนรอบๆตัว มีแบบเป็นคนเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันเหมือนเป็นการตอบโจทย์อย่างหนึ่งว่าตอบเราอย่างหนึ่งว่าคือถ้าเรารู้สึกเมตตากับตัวเองเมื่อไหร่เราก็จะมีความเมตตาต่อผู้อื่นเมื่อนั้น ซึ่งถ้าเราให้แบบนั้นเราก็จะได้รับแบบนั้นเช่นเดียวกันถ้าเรารู้สึกว่าเราให้ไปแล้วแล้วผู้รับเขาไม่ต้องการแล้วเขาปฏิเสธเราก็แค่ให้ไปแต่เราก็ไม่ต้องรอที่จะให้เขา ให้กลับมาเราก็อาจจะ
Yes!
เดินออกไปจากตรงนั้นแล้วก็ไม่รู้จักกันอีก อันนี้เป็นเรื่องดี การสะสมความรู้สึกแบบนี้การสะสมความที่เราจะแบบ ให้ตัวเองอยู่ในพื้นที่และสังคมที่เหมาะสมกับเราเนี่ยมันอาจจะยากแล้วก็เหมือนกับ การให้ balance ตัวเองอ่ะมันอาจจะดูยากแต่สิ่งอื่นใดเลยเนอะ ในตอนเนี้ยที่อยากจะแชร์คือ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันมีความสุขเราก็ keep doing เหมือนแบบทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องหยุด เหมือนอย่างเช่นตีเป็นคนรู้สึกว่า หยุดอ่าน article ภาษาอังกฤษไม่ได้หยุดอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษไม่ได้เพราะว่าคำบางคำหรือคำหลายๆคำในหนังสือเล่มหนึ่งหรือ หน้ากระดาษเล่มหน้ากระดาษหนึ่งเนี่ย เรารู้สึกแบบเราแทบจะไม่รู้ทั้งหมดทุกคำ เลยแบบ ให้ตัวเองได้รู้สึกว่าโอเคเราต้องแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ตัวเองได้อยู่ในวงโคจรของการรับรู้ในภาษาที่เราต้องการที่อยากจะศึกษาอย่างเช่นแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ recap ของการพูดในวันนี้กับคลิปวิดีโอเนี้ย มันก็มีทั้งหมด 1 2 3 อย่างที่เรา ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่แค่เพียงแค่เราแค่โฟกัสกับมันแล้วก็ทำมันอย่างสม่ำเสมอเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินอะไรก็กินไปเถอะ เนาะ ไม่ใช่ว่าไปกินแบบ หมูกระทะไม่ใช่หมายถึงว่าทุกคนกินหมูกระทะได้แต่เราสมควรที่จะกินพอดีไม่ใช่ว่าเห็นของไหม้แล้วก็ยังหยิบกินอันเนี้ยมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่รักตัวเองละมันเหมือนกินไปทั่ว คุณกินเนี่ยคุณอยากกินอะไรคุณก็กินอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินข้าวขาหมูอยากกิน ข้าวมันไก่คุณก็กินไปก็กินให้มันพอดีแล้วก็หาวิธีทางแบบเขาเรียกว่าอะไรเสริมสร้างให้ตัวเองมีสุขภาพดีอย่างเช่นเนี่ยตีเนี่ยรู้สึกว่าการที่ เราจะมีสุขภาพดีแล้วก็ผิวพรรณที่ดีได้เนี่ยเราก็ต้อง ออกมาจากข้างใน ตีก็เชื่อในเรื่องของการกินโปรไบโอติกเพื่อที่จะให้มัน มีการขับถ่ายที่ดีเนาะแล้วก็เสริมในการ ให้ผิวพรรณดูดีนิดนึง ในการกินวิตามินซี ของอะไรก็ตาม ตามตลาดตาม chemist ตาม everything ที่คุณต้องการอยากกิน ที่ 2 มันเป็นสิ่งที่ตีเนี่ยไม่รู้สึกว่าอยากจะทำมาก่อนหน้านี้ แต่เหมือนเป็นการบังคับตัวเองไกลๆช่วงแรกๆ คือการอ่านหนังสือ มันทำให้เรารู้สึกมีสติ มีสมาธิมากขึ้น แล้วก็ไตร่ตรอง คิดทบทวนในเรื่องในเหตุการณ์ในแต่ละวัน ตั้งแต่เช้าจนเย็นตั้งแต่เย็นจนก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกโอเค เรามีความ เขาเรียกว่าอะไร ลำดับเหตุการณ์ได้ดี แล้วก็และอย่างสุดท้ายก็คือการออกกำลังกาย การออกไปเดิน การออกไปรับลม การออกไปเจอผู้คน ไปข้างนอกเพื่อที่จะไปเหมือนแบบทำให้สุขภาพจิตตัวเองดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการมองทะเล ไม่ว่าจะเป็นการมองต้นไม้สีเขียว ไม่ว่าจะเป็นมองใครก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกจรรโลงใจได้ อันนี้เป็นเรื่องดี เพราะว่าอะไร การออกไปข้างนอก การออกไปเดิน การออกไปวิ่ง การใช้กำลังกาย จะทำให้กำลังใจเราดีขึ้น แล้วก็เราจะนอนหลับฝันดีมากขึ้นเนาะ แล้วก็จงมีความสุขกับทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมา แล้วก็ใช้มันให้เต็มที่ จงมั่นใจแล้วก็ทำสิ่งง่ายๆในแต่ละวันให้ดีที่สุด แค่นั้น สำหรับวันนี้ แยก